Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Generation Zero นั่นเอง ก็ part นี้นะครับผมก็จะมานะฮะเป็นไกด์นำทางนะฮะในการเก็บเลเวลโซนนั่นเองนะครับ ก็โซนที่ผมจะเก็บเลเวลก็เป็นโซน FARMLANDS นะครับอ่ามาดูซิว่าถ้าเราจะเก็บเลเวลของโซนนี้นะฮะเราจะยิง อ่าเราจะยิงหุ่นตรงไหนได้บ้างอ่าอันดับแรกเลยนะฮะ เริ่มต้นเลยคือบังเกอร์นะครับ ด้านล่างนะฮะ เริ่มมามันก็จะมีหมานะฮะ หุ่นหมาให้เรายิงนะครับ อ่า อ่า เก็บเลเวลโซนไปนะครับ นี่นะฮะ เลเวลโซนที่อยู่ด้านขวามือของเรานะครับ อ่า เก็บ point เพื่ออัพเลเวลนะครับ ที่ต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะ warp ไปตรง อ่า ใกล้ๆนะฮะ safe house ตรงนี้นะครับ อ่า ในเมื่อเรานะ warp มาตรงนี้แล้วนะครับ อ่า มันจะมีหุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ กระสุนช็อต กระสุนช็อตไม่มี เดี๋ยวก่อนแป๊บ <laughs> ไม่มีกระสุนช็อตไม่ได้นะ เออ หลังๆแม่ง หุ่นโหด โอ้โห เหลืออยู่หน่อยนึง อ่ะ เอามาก่อนแล้วกัน เอามาใช้ก่อน คือเดี๋ยวนี้มันปรับการ craft มาแบบว่า craft ได้น้อยมากเลยนะ อ่า แต่ไม่เป็นไร ผมเอาตัวนี้มาเล่นก่อนก็ได้ เพราะว่าลูกกระสุนมันอยู่กับอีกตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งมันเอาไว้ craft ของ อ่า นี่ครับ ก็เป็นหุ่น Harvester นะฮะ ปกติมันจะเกิดหุ่นแท้งนะ อ้าว หุ่นแท้งก็เกิดนี่ว่า โอเค แท้งก็เกิดนะครับ Harvester ก็เกิด ถ้าจะเคลียร์นะ เคลียร์ Harvester ทิ้งไปก่อน น่ารำคาญ ขอใช้เป็นกระสุนสายฟ้าไปเลยแล้วกันนะฮะ ที่จริงจะใช้เป็นกระสุนบาเลตก็ได้นะ แต่ว่าผมจะทำเวลาให้ไวที่สุด อ่า คลิปเราจะได้ไม่นานนะฮะ เพราะว่ามันอัปโหลดนาน เจอพวกหมาพวกอะไรก็เคลียร์ไปเลยนะฮะ อ่า ได้ point level เหมือนกัน โอเค อ่ะ point เราขึ้นไหม นี่ไง มาเป็นหนึ่งหมื่น เก้าพัน อ่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน point แล้ว อ่า ตอนนี้ผมเป็นเลเวล ยี่สิบสี่ โอเคครับ จุดต่อไปนะฮะ นี่เลยนะครับ ถ้าใครมี ดี แอล ซี มันจะมีภารกิจให้มาทำอยู่แคมป์นี้นะฮะ อ่า safe house ตรงนี้ ผมจะเอาแบบที่ใกล้ safe house นะฮะ อ่า ให้มากที่สุดนะครับ จะได้ไม่วิ่งไกล อ่า นี่นะฮะ โอ้โห ออกมาเจอเลยนะครับ นี่นะ safe house ที่ เป็นภารกิจที่เรามาคุ้มกันรถตรงนี้นะฮะ อ่า นี่นะฮะ เรา warp มาตรงนี้นะครับ อือหือ Harvester สามตัว รวมตรงนี้เป็นสี่ตัว อื้อหือ เก็บเวล map สบายเลยนะฮะ หุ่นใหญ่มันได้ค่าพอเยอะ อือหือ รำคาญจังเลย Harvester เนี่ย มัน spawn ลูกน้องนะไม่ใช่อะไร โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะฮะ อ่า นี่ก็มีพวกบอสพวกอะไรก็ level up ไปด้วย อ่า ฐานเราเลเวลสามแล้ว พวกฐาน control point พวกนี้นะฮะ อ่า โอเค อ่า level map เรานะครับ ตอนนี้นะครับ อ่า นี่นะฮะ อ่า ยี่สิบสี่เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่า point ของเรานะฮะ ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แล้ว อ่า ก็มีโอกาสที่บอส Ripper ก็ อ่า มีโอกาสที่บอส Ripper ก็เกิดนะฮะ อ่า มีโอกาสสูงขึ้นนะครับ แต่ไม่รู้จะเกิดหรือเปล่านะ เพราะว่า ฐานผมเยอะเกิน อ่า นี่นะฮะ ถ้าเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะ มีอีกไหม ไม่มีแล้ว นะครับ อ่า ให้เราวิ่งขึ้นมาด้านบนนะฮะ ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ อ่า ลูกกระสุนพอเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไล่ดูก่อน ไม่พอเดี๋ยวเอากระสุนสายฟ้า อ่า นี่นะฮะ โอ้โห เต็มเลยนะ จะเก็บเลเวลโซนนี่ตรงนี้นี่แบบ โอ้โห นี่นะฮะ มันก็มีโอกาสที่ไอ้พวกนี้มันก็จะเกิด โอ้โห ฝั่งนู้นก็มีแท้งนะครับ อืม เดี๋ยวใช้กล้องส่องทางไกลดีกว่า อ่า นี่นะฮะ ก็มีหุ่น Harvester นะฮะ อ่า เกิดนะครับ Harvester เป็น Military อ่า ฝั่งนู้นก็มีหุ่นแท้ง นี่มีไหม ไม่มี อ่า นั่นก็แท้งอีกตัวนะฮะ คือเยอะมากนะครับ อืม ถ้าจะมาฟาร์ม นะครับ ฟาร์ม point โซนตรงนี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลย อ่า แต่แนะนำนะฮะ เอากระสุนมาเยอะหน่อยก็ดีนะฮะ แล้วก็ มีเพื่อนมาล่าด้วยก็ดี อ่า มาช่วยเก็บโซน เอ้ย มา มาช่วยยิงด้วยก็ดี แล้วจะมีอีกจุดนะฮะ ให้ warp มาตรง safe house ตรงนี้นะครับ อ่า อีกจุดหนึ่งนะ safe house ตรงนี้นะครับ มันเยอะนะ ผมจะไม่ยิง <laughs> ผมค่อยว่ากัน อ่ะ เดี๋ยวผมมา มาวิ่ง จุดนะครับ จุดยิงให้ดูก่อนแล้วกัน อ่า นะ ถ้าเราวิ่งออกมาด้านนอก safe house ตรงนี้นะครับ อ่า แนะนำให้มีกล้องส่องทางไกลมาด้วยแล้วกันนะฮะ นี่มันก็จะ โอ้ย อันนี้มันบอสนี่หว่า <laughs> นี่นะ มันก็จะมีพวกหุ่น Harvester นะ หุ่น Hunter นะฮะ ปกติมันจะเป็นหุ่นแท้งธรรมดานะครับ อ่า แต่ตัวนี้มันกลายเป็นบอสไปแล้ว อ่า ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งจุดนะฮะ ตรงนี้ไม่ ไม่มีนะฮะ ตรงนี้ไม่เจอเลย อ่า ไม่เป็นไร โอเค แล้วก็ warp มา safe house ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ safe house ตรงนี้นะฮะ safe house ตรงนี้ก็ได้ อ่า นี่นะฮะ ถ้าออกมาตรงนี้นะครับ ออกจาก safe house มาเลยนะฮะ โอ้โห มันก็นะครับ มีโอกาสที่ไอ้พวกหุ่นแท้งหรือว่าหุ่น Harvester นะฮะ ก็เกิดตรงนี้เลย อ่า มันเกิดตรงนี้เลยแหละ มันเหมือนเป็นจุดภารกิจอะไรสักอย่างหรือเปล่า เหมือนเคยมาทำตรงนี้นะฮะ อ่า หรือเป็นจุดผ่านภารกิจ อืม ตรงนี้แหละ อ่า ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ถ้าจะมานะฮะ ตรงนี้เลย จุดอีกจุดหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือ Airport ครับ อ่า จริงๆมันมีอยู่หลายที่นะฮะ ผมจะเอาที่ใกล้ safe house ให้มากที่สุดนะครับ อ่า ถือว่ามาเป็นไกด์นะฮะ อ่า เป็นไกด์นำทาง โอเค ตรงนี้ตรง safe house นี่นะครับ วิ่งออกมานะ ข้างนอกตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะมีหุ่นแท้งหรือไม่ก็เป็นหุ่น Harvester นะ เกิดนะครับ วันนี้มีไหม นี่ไงฮะ อ่า นี่ไง นะครับ อ่า ตรงนี้ก็มีหุ่นแท้งนะฮะ หนึ่งตัวนะครับ นี่ อ่า โอเค ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ยิงก็วิ่งไปเลย มันก็มีโอกาสที่จะมีหุ่นแท้งหรือไม่ก็เป็นหุ่น Harvester นะฮะ เกิดนะครับ เกิดไหม อ่า นี่นะฮะ เป็น Harvester นะครับ โอเค มันเยอะ <laughs> มันเยอะ มันเยอะ อ่ะ ปล่อยไป โอเคฮะ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ มาจุดนี้เลยก็ได้นะครับ อ่า นี่เลย เป็นบ้านนะฮะ ตรงนี้ safe house นะครับ fast travel ไปเลย โอเคครับ อ่า ตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นโบสถ์นะฮะ ให้เราวิ่งออกมาข้างนอกเลยนะครับ ฟังเสียงนะฮะ อ่า นี่นะฮะ มันจะมีเสียงเท้าอยู่ อ้าว มันกลายเป็นบอสไปแล้วนี่หว่า ลืม นะฮะ เราลองส่องดูนะ มันเห็นจากระยะตรงนู้นเลยนะ อ่า ไกลมากนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะมีหุ่นแท้งนะ หรือไม่ก็เป็นหุ่น Harvester เกิดนะฮะ อืม เป็นบอสด้วย ไปก่อน แล้วก็ด้านข้างนะครับ อ่า ด้านข้างด้านหลังก็มีโอกาสที่จะมีหุ่นแท้งหรือหุ่น Harvester เกิดเหมือนกัน ให้เรามาเคลียร์เพื่อเก็บเลเวลโซนได้เลยนะครับ แล้วก็มา safe house ตรงนี้นะฮะ warp ปุ๊บ safe house เลย อ่า ผมจะบอกจุดเลยแล้วกัน ก็บอกเลยนะหุ่นเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นหุ่นของรัสเซียนะ หุ่นโซเวียต อ่า เนี่ยโผล่มาก็เจอเลย อ่า หุ่นโซเวียตนะฮะ อ่า เคลียร์ได้นะฮะ ขี้เกียจเคลียร์ อ่า นะฮะ แล้วก็ ฝั่งนี้นะฮะ เดินมาอีกนิดนึง ไม่ไกลมาก แต่ว่ามันยังไม่เกิดนะฮะ มันก็จะมีโอกาสที่จะมีหุ่นแท้งหรือหุ่น Harvester นะ เกิด อ่า นี่ฮะ มีเกิดตรงนี้เลย เราใช้นะครับ snipe ยิงจากระยะไกลได้เลย นี่คือจุดที่ใกล้ safe house ที่สุดนะฮะ อ่า แล้วก็วิ่งไม่ไกลด้วย แล้วก็มีด้านล่างนี่อีกนะครับ ใกล้ๆ อ่า นี่ฮะ วิ่งลัดเลาะ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นหุ่นโซเวียตซะส่วนใหญ่นะครับ นี่นะ อ้าว ตรงนี้ก็มีนะครับ หุ่นโซเวียตนะฮะ อ่า แล้วก็ด้านล่างก็มีนะครับ โอเค ก็นะครับ warp safe house ตรงนี้นะครับ ที่ต่อไป อ่า ผมจะเคลียร์ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยไปฝั่งนู้น อ่า นะฮะ มันจะเป็นโบสถ์นะครับ ตรงนี้ อ้าว ไม่ใช่โบสถ์นะฮะ อ้าว จำผิดที่เหรอวะ อ้าว อ๋อ ไม่ใช่โบสถ์ <laughs> จำผิดโบสถ์อยู่ข้างบนนะฮะ อันนี้มันเป็น อ่า safe house ธรรมดา อ่า นี่ฟังเสียงเห็นไหม คือนะฮะ ตรงนี้มันจะเป็นทุ่งสังหารนะฮะ ถ้าเราเดินออกไปนี่คือแบบ โอ้โห หุ่นยานบิน เลยนะฮะ เราเก็บเลเวลโซนสบายเลยนะฮะ แล้วก็ข้างนอกก็ยังมีพวกหุ่นรัสเซียนะ อ่า หุ่นรัสเซีย หุ่นแท้ง หรือไม่ก็มีโอกาสเป็นหุ่น Harvester นะฮะ แต่เหมือนว่ามันจะยิงกันเองเว้ย Harvester เกิดไหม Harvester อ้า อย่าเพิ่ง Harvester ไม่เกิดนะฮะ โอ้โห สงครามโลก Harvester ไม่เกิดนะฮะ อ้าว หุ่นแท้งเกิดนี่ไง อ่า นะฮะ ออกมาตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเจอหุ่นใหญ่ๆนะ หุ่นแท้ง หุ่น Harvester นะฮะ แล้วก็หุ่นรัสเซีย หุ่นโซเวียตพวกนี้นะฮะ อ่า เอาไว้เก็บเลเวลโซนนะ สบายๆเลย อ่า แล้วก็นะครับ ด้านข้างฝั่งนี้นะฮะ อ่า นี่นะฮะ ก็มีหุ่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะต้องออกอีกทางนะฮะ ไอ้ตรงนี้มันออกไม่ได้ ตรงนี้มันออก อ้าว ออกได้นี่หว่ากำแพงพัง โอเค นี่ฮะ มันก็จะเป็นพวกหุ่น Harvester หรือหุ่นแท้งนะฮะ หรือว่าก็เป็น อ่า บอสเกิดอีกตัว <laughs> นี่ถ้า level map เราสูงนะฮะ พวกบอสนะฮะ มีชื่อนะฮะ ร้อย Ripper ก็มีโอกาสเกิดได้ไวขึ้นนะครับ อืม นี่เลยนะฮะ เราจะเคลียร์ก็ได้ แต่ว่าขี้เกียจนะฮะ มันเยอะเกิน เปลืองกระสุน โอเคครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งที่นะฮะ นั่นก็คือนะฮะ เป็น อ่า มันเป็นเหมือน อ่า ลานจอดเครื่องบินนะฮะ ใน ในอุโมงค์นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้เลยนะครับ Fast Travel โอเค มาแล้วนะฮะ เราก็วิ่งออกมาด้านนอกเลยนะครับ โอ้ย ติดติดติด นี่นะฮะ ออกมาแล้วก็จะเจอเลยฮะ หุ่นพวกนี้นะฮะ เป็นหุ่น Harvester นะครับ อ่า แล้วเขาได้ยินเสียง อ่า ยังมีแท้งอีกตัว ใกล้ๆกันเลยนะฮะ อืม สบายๆ ไอ้ตรงนี้ที่มันยิงกันเมื่อกี้นะฮะ มันอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะ นี่เลย อ่า แต่ว่ามันนี่ก็ได้นะฮะ นี่นะครับ ออกมาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นทุ่งโล่งๆนะฮะ มันจะมีหุ่นเกิดนะครับ หรือไม่เราก็จะวาร์ปไปตรงนะครับ โบสถ์ตรงนี้ก็ได้ อ่า เหมือนกัน ตรงโบสถ์ตรงนี้ก็เหมือนกัน อ่า นี่นะฮะ ตรงโบสถ์ตรงนี้ก็เคลียร์ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเคลียร์ลำบากหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นเนิน อ่า นี่ไง เต็มเลยหุ่น อ่า หุ่นของนะครับ อ่า นี่ก็มานะฮะ หุ่นโซเวียตก็มา อ่า เนี่ยเต็มเลยหุ่น เก็บเลเวลโซนสบายเลยตรงนี้ ตรงนี้ทั้งโซนเลยนะ โอ้โห วิ่งกันสบายเลย แล้วก็มาอีกหนึ่งจุดนะฮะ ใกล้ๆกันเลยนะครับ อ่า เนี่ยนะฮะ ก็เป็น safe house นะฮะ ข้างบนภูเขานะ เป็นภูเขาลูกเล็กๆนะฮะ อ่า จะเป็น safe house เป็นเหมือน อ่า กระต๊อบเล็กๆนะฮะ อ่า นี่เลย เป็นแคมป์ โอ้โห นะฮะ อ้าว ตรงนี้มีฐานเกิด อ่ะ ช่างมัน นะฮะ ถ้าเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ อืม บอกเลยนะ นี่หุ่นยานบินนะครับ หุ่น อื้อหือ <laughs> หุ่นเต็มเลยนะ โอ้ แล้วเป็นบอสอีกต่างหาก มันกลายเป็นบอสตอนไหนวะ เราไม่ได้ดูเลย อ่า ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็นหุ่นแท้งนะฮะ หุ่น Harvester นะฮะ แล้วก็พวกหุ่นรัสเซีย หุ่นโซเวียตพวกนี้นะครับ นี่ไงหุ่นแท้ง นี่นะฮะ ฝั่งนี้นะฮะ คือรอบๆตรงนี้นะฮะ มีหมดเลยนะฮะ รอบๆ safe house ตรงนี้นะครับ อืม แล้วมันเยอะไป ผมไม่เคลียร์นะฮะ โอเคฮะ เรามาอีกที่นะ นั่นก็คือ safe house ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ในถ้ำนะครับ ด้านขวานะฮะ อ่า นี่เลยแล้วก็ fast travel โอเคมาแล้วนะฮะ แล้วก็วิ่งมันขึ้นบันไดมาตรงนี้เลยนะฮะ อ่า ไอ้ตรงนี้มันจะไม่ค่อยมีหุ่นใหญ่นะ ฝั่งนี้ นะครับ ให้เราวิ่งขึ้นมาฝั่งบนนะฮะ ไม่ไกลนะ ไม่ไกล safe house มาก วิ่งไปแป๊บเดียว อ่า เพราะว่าผมจะหาจุดที่มันใกล้ safe house นะ แล้ววิ่งไม่ไกล เป็นจุดที่แบบว่า warp มาเคลียร์หุ่นนะฮะ เก็บเวลโซนนะฮะ อ่า ปั๊มบอส ปั๊มอะไร ปั๊มเวล ปั๊ม point โซน อ่า นี่นะฮะ วิ่งมานิดเดียวนะ ขึ้นมานิดเดียวจาก safe house ไม่ไกลมากนะฮะ ดูนะครับ อื้อหือ ตรงนี้มันดงสังหารชัดๆนะฮะ มีหุ่นยานบิน หุ่นแท้ง หุ่น harvester ก็มี ปกติมันเยอะกว่านี้นะ อ่า แต่ว่าผมเพิ่งมาเคลียร์ไป แล้วก็ตรงนี้ก็มีนะครับ อ่า นี่ก็มีหุ่นแท้ง เห็นไหม หุ่นแท้งสองตัวเลย อ่า หุ่นแท้งกับหุ่น harvester นี่ไง เห็นไหม โอเคนะฮะ อ่า นะฮะ มันก็จะอยู่แถวๆนี้เลย บริเวณนี้เลยนะฮะ ทั้งโซนนะครับ warp มาแป๊บเดียวนะ เก็บเลเวลโซนได้เยอะเลย อ่า โอเคฮะ ต่อไปนะครับ ไอ้ ไอ้นี่มันเป็นบังเกอร์ อ่า มันอยู่ใน คือมันวิ่งอ้อมไกลมาก ไม่เป็นไรนะฮะ เราไม่ไปตรง ตรงนั้นละกัน เรามาตรงนี้ละกันนะครับ อ่า เป็นบังเกอร์ตรงนี้นะครับ เป็นบังเกอร์จอด อ่า มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับลานจอดเครื่องบินที่อยู่ในอุโมงค์นะฮะ อ่า warp มาตรงนี้นะครับ ของโซนนี้นะฮะ อ่า นะฮะ มันมีอยู่สองฝั่งนะฮะ อ่า ของฝั่งนี้ โอเคฮะ แล้วก็วิ่งออกมาด้านนอกเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ฟังจากเสียง ด้านหลังก็มีนะครับ อ่า ด้านหลังตรงนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะ อ่า เรา เรา เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราวิ่งมาด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับ อ่า มาดูด้านหน้า เกิดหรือเปล่า นะฮะ อ่า ฟังจากเสียงนะฮะ อื้อหือ น่าจะเยอะนะเนี่ย นี่นะครับ อ่ะ นั่งก่อนแล้วกัน นี่นะ ก็เป็นพวกหุ่นแท้งหุ่น harvester นะฮะ บางทีก็มีหุ่นยานบินหรือก็ เป็นหุ่นหมาป่านะ หุ่น wolf นะครับ หุ่นรัสเซีย อ่า นี่นะฮะ ก็มีนะครับ ให้เราเก็บเลเวลตรงนี้นะฮะ ด้านหน้านะครับ สบายๆ แล้วก็โซนด้านหลังก็มีเหมือนกันนะฮะ ก็ให้เราวิ่งนะฮะ โอ้ย อย่าเห็น อย่าเห็น คือผมเล่นเป็นกอริลล่านะฮะ มันก็เลยเห็นไกล ตรงนี้เราเคลียร์ก็ได้ นะฮะแล้วก็อีกที่หนึ่งนะฮะนั่นก็คือนะ วิ่งขึ้นหลัง safe house เลยนะครับอ่าวิ่งขึ้นเขาตรงนี้นิดเดียวไม่ไกล ฟังจากเสียงยิงกันอยู่ นี่นะนิดเดียวเองนี่ไงยิงกันอยู่เห็นไหมก็มีหุ่นแท้งนะครับ หุ่นแท้งหุ่นหมาป่านะยิงกัน หุ่น Harvester ฝั่งนู้นก็มีนะครับอ่าเป็นบอสนี่หว่า โอเคนะฝั่งนี้ ก็มันก็จะเชื่อมกับบ้านตรงนี้นะครับอ่าบ้าน safe house ตรงนี้เลย แล้วก็ warp มาตรงนี้ได้เลย นี่ฮะอ่าในเมื่อเรา warp มา safe house นะมันเป็นโรงนาตรงนี้นะครับ นี่ <laughs> ยังไม่ทันได้ไปไหนก็เจอแล้วนะอ่านี่ฮะ มันก็จะเป็นหุ่นแท้งนะฮะก็บางทีก็เป็นหุ่น Harvester ก็มีนะครับอืม นู่นไง Harvester อ่านะฮะมันก็จะอยู่ในละแวกนี้นะครับ โซนนี้เลย หรือว่าถ้าเราจะวิ่งขึ้นมาด้านบนนะฮะมันก็จะเชื่อมกับ safe house ด้านบนตรงนี้นะฮะมันก็จะมีนะฮะสงครามนะตรงนี้ <laughs> ยิงกันมั่วตัวอีลุงตุงนางไปหมดนะฮะอืม อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามา safe house นะสุดท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับอ่า จะเป็น safe house ที่เป็นโกดังเก็บของนะครับ โอเคมาแล้ว แล้วก็วิ่งออกมาฝั่งนี้นะครับอ่ามันจะมีฝั่งนี้ก็มีนะครับตรงหลังปั๊มน้ำมันนะฮะก็มีหุ่น Harvester นะครับ แต่น่ารำคาญ <laughs> มันทำเลมันเลยอ่านี่นะฮะโอ้โหมืดพอดี วิ่งออกมานิดเดียวนะครับนี่นะฮะหลังปั๊มตรงนี้นะครับมันจะมีหุ่น Harvester นะฮะ แต่ว่าผมเพิ่งเคลียร์ไปนะมันมีภารกิจเคลียร์ Harvester อ่ามันก็เลยเกิดไม่ทัน โอเคฮะนี่นะมันจะอยู่ตรงอ่ากองไม้ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เลย จุดตรงนี้เลย Harvester โอเคครับนี่คือนะฮะ safe house ที่เรา warp มาใช่ไหมครับอ่าไม่ไกลไม่ไกล เนี่ยนะฮะให้เราวิ่งออกมาด้านขวานี่นะฮะอ่า นี่มันก็จะมีพวกหุ่น Harvester นะอ่านี่ไง Harvester ของ อ่า คลาส เอฟ เอ็น ไอ เอ็กซ์ อ้าว อ่านี่นะมันก็จะมีหุ่น โอ้โห มันกลายเป็นบอสเฉยเลย เนี่ยนะมันก็เป็นหุ่นแท้งนะอ่าแต่ว่ามันเป็นบอสเพราะว่า level map เราสูงนะฮะมันก็มีโอกาสที่หุ่นพวกนี้มากะมันก็จะกลายเป็นบอสเหมือนกัน เรา warp นะฮะแต่ละโซนไปเรื่อยๆก็ได้นะฮะแต่ว่าโซน FARMLANDS ตรงกลางเนี่ยคือฟาร์มเลเวลง่ายสุดแล้วนะฮะเพราะว่าจุดยิงหุ่นเยอะมาก แล้วมีโอกาสที่พวกหุ่นบอสนะเกิดง่ายมากนะฮะดูนะ หุ่นบอสผมตอนนี้มีหกตัวแล้วนะครับอ่าสบายๆเลยนะเก็บ เก็บเลเวลหุ่นบอสนะฮะฟาร์มปืนหกดาวนะฮะสบายๆเลยนะฮะอ่า ก็โอเคครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ